มาเราตีเข้าไปในป่าบัวนะครับ อืม อะไรวะกัดสองทีสามทีไม่ติด เรียบร้อยครับ กัดอยู่หลายรอบไม่ติดครับ ผมก็เลยหยอดหยอดไป ไม่กี่ไม้เรียบร้อยเลย นี่นะครับกบยางคิงฟ็อก กับปลาช่อนนะครับไอ้ตรงที่ผมตีแล้วมันเป็นป่าบัวนะครับค่อยๆหยอด เรียบร้อยฝากผลงานไว้ด้วยครับสำหรับเหยื่อตัวนี้กบยางคิงฟ็อก มาถ่ายรูปกันครับ สุดยอด